ปวดหลังปวดเข่า แต่ว่าอยากออกกำลังกาย แนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ แรกค่ะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ ให้เรายืดเหยียดร่างกายก่อนค่ะ สักประมาณ 15 นาที เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายของเราให้พร้อมสำหรับการออกกำลังกายค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราควรเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับอายุหรือสภาพร่างกายของเรานะคะ ก็ต้องออกกำลังกายประเภทที่ไม่รุนแรงไม่หักโหมมากเกินไปนะคะ เช่นอาจจะเดินเร็วค่ะ ว่ายน้ำนะคะ หรือขี่จักรยาน แต่สำหรับถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการปวดหลังปวดเข่าอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ การเดินช้าๆในทุกๆวันหรือการว่ายน้ำก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ และข้อที่ 3 คือการเลือกสถานที่ที่เหมาะสมในการออกกำลังกายนั้นๆค่ะ หากเราจะไปเดินค่ะ เราก็ควรไปเดินในที่ที่เขาจัดเตรียมสำหรับการเดินออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าพื้นที่มันจะเรียบทำให้เราเนี่ยเดินได้สะดวกค่ะ หรือถ้าหากเราจะฝึกโยคะนะคะ เราก็ควรเลือกสถานที่ที่กว้างขวางพอสมควร มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ แล้วก็มีเสื่อโยคะ มีอุปกรณ์พร้อมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ